สวัสดีครับ คลิปจัดทำนะฮะหาสินค้าไอเดียขายดีนะครับ ebay Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ ebay นะครับ ฉลองเช้าครึ่งเดือนของเข้ากลางปีแล้วนะครับ 15 มิถุนายนนะฮะ แป๊บเดียวจริงๆนะคลิปนี้เป็นคลิปของ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon หารายได้แล้วก็ เน้นนะครับ หลักสูตรที่ตอบโจทย์ว่าไม่รู้จะขายอะไร เพราะเรามีเครื่องมือไม่ว่าจะเป็น ebay หรือ Amazon นะครับ ที่ช่วยตอบโจทย์ว่าขายอะไรดี แล้วก็keyword อะไรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ ebay นะครับเพื่อนๆเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ นี่สินค้าตัวนี้นะฮะนี่คือช่วงโควิดนะครับ 15 พฤษภาก็ยังมีโควิดอยู่ทั่วโลกนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับยังขายได้ทุกวันเลยนะ จริงๆในภาพนี้ผมแคปไม่ถึง มันขึ้นเลยว่า one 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 hour 1 ชั่วโมงล่าสุดก็คือเพิ่งขายได้ด้วยนะครับ ขายมาแล้ว 30,000 กว่าชิ้นนะฮะราคาประมาณ 300 แต่บ้านเราตอนนี้ยังติดปัญหาไปรษณีย์ไทยอยู่นะครับ ก็เล็งๆเก็บไว้นะฮะ และเดี๋ยวพอพ้นช่วงโควิดนะครับ ไปรษณีย์พัสดุย่อยเอย e-packet เอยกลับมาส่งได้นี่เพื่อนๆกลับมาขายได้ลองหาดูนะฮะ ถ้าใครหาได้แล้วก็ดูครับ June 14 จัดไป 4 5 6 7 June 13 โอ้โห นี่ยาวๆเลยนะ แปลว่ามันยังขายดีอยู่เลยนะครับผม อ่ะ เพื่อนๆ ebay ของ oatonline นะครับ อยากได้เฉลยนะครับ แจ้งมานะฮะ โค้ด U1506 202043 นะครับ และเราจะจัดให้แต่นิดนึงนะ ตัวนี้ผมดูแล้วยังส่งในช่วงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาขายไม่แพงนะครับ มันต้องส่งแบบประหยัด แล้วก็ตอนนี้ที่ส่งที่ขายได้จริงๆ ก็ต้องเป็น DHL Express นะครับ ตัวเลือกอื่นยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็เก็บเป็นไอเดียก่อนนะ และเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่สถานการณ์กลับมาคงที่ก็เอามาขายได้นะครับ อ่ะ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับผม แล้วก็ เราก็จะมีไอเดียสินค้ามาแจกเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผม อ่ะเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับ หากอยากเรียน ebay ไว้ก่อนนะครับ ในช่วงนี้ก็ติดต่อได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com แล้วก็เรามีสอน Amazon ด้วยนะครับ โปรดีๆนะฮะ ebay Amazon ไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ หากต้องการติดต่อนะครับ ก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ของ oatonline นี่แหละครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาคุยกับเราได้ทันทีทันใดเลยนะครับผม หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ @oatonline อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ โทรมาเองก็ได้ครับ 0815511616 ครับ แล้วก็เราทำช่องคลิปนี้นะฮะขึ้น YouTube ทุกวันไม่ว่าจะเป็นคลิป ebay หรือ Amazon สลับกันไปสลับกันมานะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะอย่างน้อยนะฮะ แล้วก็ถ้าหากท่านชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นด้วยนะฮะ มี Facebook Fanpage มี Twitter มี Instagram นะฮะ อัปเดตคลิปเหมือนกัน ใครเล่นทางโซเชียลอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปละ สวัสดีครับ